สวัสดีครับผมผมวิไพไกรจะไกลหลานะครับวันนี้ผมอยู่กับ Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE นะครับผมหรือ Fan Edition นั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยเอาใจแฟนคลับ Samsung อย่างมากเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าราคาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผมราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับผมเทียบกับฟีเจอร์ที่มันได้นะครับผมตัดฟีเจอร์ที่มันอยู่ในรุ่นท็อปๆอย่าง S ยี่สิบ Ultra Note ยี่สิบ Ultra นะครับผมหรือแม้แต่จะเป็นรุ่นเก่าอย่าง S ยี่สิบ Plus หรือ S ยี่สิบธรรมดาเองก็ตามนะครับผมตัดพวกฟีเจอร์ที่มันเหนือไปนะครับผมเพื่อที่จะประหยัดราคาของทุกท่านนะครับผมแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดคืออย่างนี้นะครับผมผมจะสรุปให้ฟังนะครับก็คือว่าเอ่อมันจะมี สอง เวอร์ชันนะครับก็คือเวอร์ชัน สี่จี กับเวอร์ชัน ห้าจี นะครับผมตัวที่เป็น ห้าจี เนี่ยมันใช้ Snapdragon แปดหกห้า นะครับแต่ละคนคงเคยทราบดีอยู่แล้วนะครับผมระหว่างความต่างของเอ่อตัว Exynos กับตัว Snapdragon นะครับผม Snapdragon เนี่ยค่อนข้างจะมี performance ที่ดีกว่านะครับผมถ่ายรูปออกมาสวยกว่านิดหน่อยนะครับผมแล้วก็แบตอึดกว่าด้วยนะครับผมเรื่องความร้อนเนี่ยยังไม่เยอะมากเท่าด้วยนะครับผมส่งผลให้เวลาที่คุณแบบเล่นอะไรยาวๆแล้วเนี่ยความร้อนมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยให้คุณได้นะครับผมอ๋อแล้วมันก็ไม่ได้กักเรื่อง ห้าจี ด้วยนะครับผมมันมีทั้ง Sub หก แล้วก็ Millimeter Wave นั่นเองนะครับผมส่งผลให้เวลาคุณเล่นแล้วเนี่ยเอ่อดึง potential ของ ห้าจี มาได้อย่างสุดๆจริงๆนะครับผมในราคาแค่ สองหมื่นสี่พัน มั้งครับ สองหมื่นสามพัน อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็เอ่อถ้าเกิดคุณต้องการจะซื้อเนี่ยผมแนะนำให้คุณซื้อเป็นรุ่น ห้าจี ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าสาวก Samsung ดูมึงตรงนี้ก็คงชอบมากๆเลยนะครับที่เขาเอาชิป Snapdragon ใส่เข้าไปในนี้แล้วนะครับซึ่งเป็น Snapdragon ตัวท็อปเลยด้วยนะครับผมเอ่อผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะซื้อรุ่นนี้จริงๆนะครับผมแล้วก็เอ่อต้องการจะใช้งานมันอย่างเต็มที่ด้วยเนี่ยแนะนำเป็น ห้าจี เลยนะครับผมจะมี สอง ความจุนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกกับ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับซึ่งมันสามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้นะครับผมไม่เหมือน Note ยี่สิบ ธรรมดานะครับที่ไม่สามารถเพิ่มได้นะครับก็เอ่อค่อนข้างน่าเสียดายนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยก็ถือว่า Samsung ก็มาเปิดตลาดตัวที่เป็นแบบเอ่อช่วง High Mid End ขึ้นมานิดนึงนะครับผมเอ่อต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า Samsung เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณรอมันออกเปิดตัวมาประมาณแบบหกเดือน เจ็ด เดือน แปด เดือนแล้วเนี่ยราคามันลงอยู่แล้วนะครับผมตอนนี้อาจจะ สองหมื่นสามพัน นะครับผมอีกประมาณ หก เดือนลงมาเนี่ยอาจจะเหลือ หมื่นแปดพัน หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมอาจจะเป็นแบบขายใน Shopee หรือ หมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เอ่อถ้าเกิดคุณซื้อรุ่น ห้าจี เนี่ยก็จะคุ้มค่ามากกว่านะครับผมถ้าเกิดใครรอได้ก็รอนะครับผมใครรอไม่ได้ก็ซื้อเลยก็ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่ว่าคุณใช้งานอะไรยังไงนะครับผมข้างหลังเนี่ยมันก็จะไม่ใช่อลูมิเนียมแล้วนะครับผมมันเป็นพลาสติกนะครับผมคล้ายๆกับโพลีคาร์บอเนตนะครับแล้วก็เอ่อมันจะมีสีขาวด้วยนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันก็ clean ดีนะครับแต่ว่าอันนี้ที่ผมมีเนี่ยมันเป็นสีชมพูนะครับคราวนี้เนี่ยเอ่อสีขาวเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้คุณแบบว่าใส่เปลือยๆเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นรอยค่อนข้างจะง่ายนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเอาพวกแบบมีดกรีดนะครับผมหรือว่าเอ่อพวงกุญแจโดนอะไรพวกนี้นะครับผมมันอาจจะเป็นรอยได้นะแล้วมันเห็นได้ชัดด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นสีขาวไงนะครับผมอ่าพอตัวนี้เป็นสีชมพูเนี่ยโอเคมากๆเลยนะครับเอาใจแบบว่าสาวๆนะครับผมชอบสีชมพูเนาะมันเป็นส่วนผสมระหว่างเอ่อตัวกระจกกับตัวพลาสติกนะครับผมทำให้มันดูแบบเออดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมดูสบายมากขึ้นแต่เรื่องระบายความร้อนเนี่ยก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมมันจะสู้อลูมิเนียมไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไรครับผมมันเป็น Snapdragon นะครับมันไม่ใช่ Exynos นะครับ Exynos เนี่ยถ้าเกิดคุณลองไปเล่น Note ยี่สิบ ธรรมดาเนี่ยคุณทำ task ง่ายๆเช่นเปิดสองจอเนี่ยมันก็จะแบบร้อนเลยนะครับผมความแตกต่างระหว่าง Galaxy Series S กับ Series A เนี่ยก็คือว่า Series A เนี่ยเวลาคุณเคาะไปแล้วเนี่ยมันจะไม่แน่นนะครับผมมันจะแบบอารมณ์ประมาณว่า เอ่อเหมือนกับว่าข้างในมันกลวงๆหน่อยนะครับผมอันนี้ข้างในมันแน่นนะครับผมซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเออตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะประกอบมาดีนะครับมันก็คืออีก tier หนึ่งแล้วนะครับผมมันคือแบบ mid mid เกือบจะ high-end แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมเอ่อส่วนเรื่องอื่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเองเนี่ยมันเรื่องเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมว่า การมีพลาสติกด้านหลังแบบนี้นะครับผมถึงแม้จะเป็นชิป Snapdragon ก็ตามนะครับผมมันก็ยังมีอาการอุ่นๆบ้างนะครับผมเวลาคุณถ่ายวิดีโอเวลาคุณถ่ายรูปอะไรประมาณนี้นะครับผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับผมคราวนี้เนี่ยสิ่งที่มันดีมากๆเลยนะครับก็คือ High Refresh Rate นะครับผมแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า panel นี้เนี่ยมันเป็น panel ตัวเก่านะครับผมมันเป็น Super AMOLED ธรรมดานะครับผมไม่ใช่ Dynamic AMOLED อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเอ่อปกติแล้วนะถ้าผมใช้กล้องตัวนี้ถ่ายเนี่ยเวลาที่แบบว่าผมปรับไฟสุดนะครับผมปึ๊บไปอย่างเงี้ยมันจะสว่างจนไม่เห็นอะไรเลยนะครับผมอันนี้ยังเห็นอยู่เลยใช่ไหมครับผมเห็นไหมยังสว่างเห็นอยู่เลยนะครับผมความสว่างมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับอ่าแล้วก็ปรับเป็นธรรมดาแบบนี้นะครับผมซึ่งมันก็แล้วแต่คนนะครับผมมองว่าความสว่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ choice ของคนมากๆนะครับถ้าเกิดคุณเล่นในแบบว่ากลางแดดบ่อยๆเนี่ยก็ควรจะมีหน้าจอที่สว่างไว้นะครับแต่ผมแต่ผมมองว่าการที่มีหน้าจอแบบนั้นในรุ่นแบบนี้เนี่ยมันทำให้ cost มันแพงเกินไปนะครับผมแล้วอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่ผมชอบก็คือว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ที่สุดนะครับผมแต่มันก็ยังมี High Refresh Rate นะครับผมก็คือว่ามี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ในนี้นะครับผมซึ่งผมก็อย่างที่ผมลองเล่นมานะครับผมพวกเกมที่รองรับอย่างเช่น พับจี อะไรเงี้ยก็เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับมันก็จะลื่นกว่านะครับผมใครไม่เคยดูคลิปอะไรผมทิ้งไว้ข้างบนแล้วกันนะครับผมเอ่อค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถปรับ frame rate ได้ก็ตามนะครับผมไม่ใช่ Adaptive เหมือนตัว Note ยี่สิบ Ultra นะครับอ่ามันจะเหมือน เอส ยี่สิบ Ultra นะครับผมปึ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วกดเข้าไปใน Chrome อย่างเงี้ยมันก็จะลื่นมากๆเลยนะครับผมมันสไลด์แบบมันมากเลยนะครับผมค่อนข้างจะลื่นนะแล้วก็ใช้งานสนุกด้วยนะครับผมเอ่อส่วนตัวผมมองว่านะครับค่อนข้างจะดีครับผมความที่มันมี refresh rate ขนาดนี้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้แบรนด์จีนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แบบเอ่อยักษ์นะครับผมเช่นแบบเสี่ยวมี่อะไรเงี้ยเริ่มจะเอาจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เข้าไปในโทรศัพท์ที่มันไม่ถึงหมื่นแล้วด้วยนะครับผมก็ผมมองว่านะครับผม Samsung ก็ทำได้โอเคนะครับที่เขาใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เข้าไปนะครับผมก็ใช้งานลื่นไหลมากๆจริงๆนะครับผมสำหรับคนที่เล่นเกมด้วยนะครับผมแล้วก็ใช้งานประจำวันด้วยนะครับ คำถามสำคัญต่อมาคือว่านะครับความที่มันไม่มี adaptive frame rate แล้วเนี่ยเอ่อแล้วแบตมัน สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวเนี่ยมันจะกินแบตขนาดนั้นไหมนะครับผมแบตคุณจะไหลไหมนะครับจากที่ผมลองมานะครับผมเล่นไปเล่นมาเซตนู่นเซตนี่นะครับผมประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะมันก็จะลงไปประมาณแบบอ่าสี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนแรกมันแปดสิบหกเนาะตอนนี้มันก็ลงไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ผมมองว่าก็โอเคนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเครื่องมันใหม่ด้วยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมมองว่าเอ่อแบตอย่างนี้เนี่ยกับ Snapdragon อย่างเงี้ยมันโอเคมากๆแล้วนะครับผมมันไม่ต้องการอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมความร้อนมันค่อนข้างจะต่ำนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับผมรุ่นพี่ของมันอย่างโน้ตยี่สิบธรรมดานะครับผมเวลาที่คุณเปิดสองจอแบบนี้นะครับอ่าคุณไปลองในช็อปได้เลยตอนนี้นะครับผมคุณเปิดแบบนี้นะครับ split screen ปุ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วอันนี้ก็ split screen เหมือนกันนะครับผม ปุ๊บแบบนี้นะครับผมอ่าพอมันเป็น split screen แบบนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยคุณใช้งานไปสักครั้งเนี่ยคุณสังเกตว่ามันอุ่นนะครับผมตัวโน้ตยี่สิบนะอ่าเพราะว่าตัวชิปด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวพลาสติกด้านหลังด้วยนะครับผมแต่ตัวนี้ที่ผมว่าไปนะครับมันอุ่นไหมมันก็ไม่มีอาการอย่างนั้นแหละครับผมถ้าที่ผมลองจับดูนะคือถ้าที่ผมลองเล่นดูแล้วนะครับผมจะเปิดดูฟัง YouTube ไปด้วยเล่นเกมไปด้วยอะไรพวกนี้เนี่ยผมมองว่าเออมันสนุกดีนะครับแล้วมันก็จะแบบไม่อุ่นจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับผมเอ่อการใช้งานปกติเนี่ยผมมองว่ามันดีมากๆเลยนะครับบวกกับหน้าจอที่มันใหญ่ขนาดนี้นะครับ เอ่อและสิ่งที่ผม complain Samsung อย่างหนึ่งก็คือว่านะครับผมในรุ่นท็อปของเขาเนี่ยเขาจะชอบใส่มาแบบ เป็นอ่าเป็นขอบเป็น curve อะไรประมาณนี้นะครับผมเวลาที่คุณจับแล้วเนี่ยสมมติคุณเล่นเกมแบบนี้ใช่ไหมครับผมอ่าคุณจับแล้วเนี่ยแบบเนี้ยปุ๊บมันไอตรงขอบขอบตรงเนี้ยครับตรงอุ้งมือตรงอะไรเงี้ยนะครับผมมันชอบไปโดนขอบขอบหมดนะครับผมแล้วบางทีมันก็แตะไปโดนแบบเอ่อไม่ได้ตั้งใจอะไรประมาณเนี้ยนะครับซึ่ง อ่าส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมยิ่งรุ่นใหม่ๆอย่าง Note ยี่สิบ Ultra อย่างเงี้ยนะครับผมมันมันก็ให้ experience ที่ค่อนข้างจะแบบว่าแตะนู่นโดนแตะนี่โดนอะไรพวกนี้นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับก็อ่ามันมีขอบบางข้างหน่อยนะครับผมก็แล้วแต่คนไปนะครับผมบางคนชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเออมันโอเคต่อการใช้งานนะครับผมซึ่งคำถามที่สำคัญต่อมาก็คือว่านะครับว่าพี่กล้องหลังเนี่ยมันมันไม่ได้คมอะไรขนาดนั้นนะครับผมสเปคมันไม่ได้เท่ารุ่นพี่นะครับผมแต่ว่าดูสเปคแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนกว่ารุ่น A อีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมกะพิกเซลเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบดูเรื่องความคมอะไรมันต่างกันอะไรประมาณนี้นะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเอากล้องเหมือนกับว่าเป็น flagship รุ่นเก่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นตระกูลแบบเอ่อ Note สิบ Plus อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเอามาใส่นะก็เรียกได้ว่านะครับผมมันก็ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ใหม่ที่สุดที่ใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าความที่มันเป็นอยู่ในแบบเอ่อเป็น line flagship นะครับผมมันทำให้แบบว่าคุณกดชัตเตอร์ได้เร็วขึ้นนะครับผมการเก็บ Dynamic Range อะไรเนี่ยจะทำให้แม่นขึ้นนะครับผมการ process รูปอะไรจะทำได้เร็วกว่าตัวฝั่ง A เยอะเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นชิปแล้วก็ตัวท็อปนะครับผมก็ต้องเร็วกว่าอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะใช้งานกล้องได้สะดวกสบายมากกว่านะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะแบบมีอาการค้างน้อยนะครับถ้าเกิดคุณสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดคุณใช้โมเดล A อยู่นะครับผมเอ่อคุณไปถ่ายรูปตอนที่แบบแดดมันร้อนๆอะไรเงี้ยอาจจะมีอาการช้าหรืออาจจะมีการค้างได้เลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าตัวเครื่องมันร้อนนะครับผมแล้วก็ใช้ processing power ในการถ่ายรูปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ตัว flagship ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมมันออกแบบให้แบบถ่ายรูปสวยอยู่แล้วนะครับผมอ่ะคราวนี้ผมจะมีไฟล์ให้คุณดาวน์โหลดด้วยนะครับผมเป็นตัวนี้ชนกับเอ่อตัวท็อปเป็นกล้องตัวท็อปของซีรีส์ A แล้วกันนะครับผมเป็น เอ แปดสิบ นะครับก็จะได้เห็นความต่างกันได้ว่ายังไงบ้างนะครับผมคราวนี้นะครับผมเรื่องฟีเจอร์กล้องต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปตาม Samsung อยู่แล้วนะครับคือเอ่อไม่ว่าคุณจะซื้อรุ่นไหนจะซื้อรุ่นถูกจะซื้อรุ่นแพงเนี่ยมันมีฟังก์ชันเดียวกันหมดนะครับผมพอเวลาคุณกดเข้าไปในกล้องนะครับผมปุ๊บอ่าอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นเลนส์ telephoto นะครับผมปุ๊บอันนี้เป็นเลนส์ ultra wide นะครับเห็นไหมครับอ่ามันก็จะเร็วนะครับผมมันก็จะมีการซูมที่เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับปุ๊บอ่าเป็นเลนส์ธรรมดานะครับผมปุ๊บเป็นเลนส์อ่า telephoto นะครับผมซึ่งไอ้แปดเมกะพิกเซลเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปดูแล้วกันนะครับว่ามันไปยังไงบ้างนะครับผมปึ๊บ สามสิบ เอ็กซ์ นะครับถามว่ามันมันมันแตกไหมมันก็แตกนะครับผมแต่ว่าผมมองว่าหลายๆคนใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ขนาดนี้อยู่แล้วนะครับผมเห็นไหมเห็นตุลาคมอะไรเนี่ยปึ๊บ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 ตลาดไม่ใช่ตุลาคมตลาดนัดนะครับผมปึ๊บปึ๊บไปอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเออเอ่อ night mode อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมวิดีโอแต่ตัวนี้ไม่มีวิดีโอ แปด เค นะ <laughs> มันก็จะมีวิดีโอธรรมดานะครับผมซึ่งผมมองว่าโอเคแล้วนะครับผมผมมองว่า โฟร์ เค เนี่ยโอเคมากๆแล้วนะครับมี Super Steady ให้ด้วยนะครับผมเปิดปึ๊บเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะ crop ไปนิดนึงนะใช้งานเป็น Super Steady อะไรประมาณนี้นะครับผมอ่าฟังก์ชันพวกเนี้ยผมผมมองว่าหลายๆคนคงทราบอยู่แล้วนะครับผมเรื่องกล้องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแต่กล้องหน้าของมันเนี่ยครับผมกล้องหน้าเห็นไหมว่ามันเป็นแบบอ่าเป็นกล้องแบบ Infinity O ใช่ไหมครับผมแล้วมันก็เป็น สามสิบสอง เมกะพิกเซลนะครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมชอบอย่างหนึ่งก็คือว่า Samsung เนี่ยเขาใส่ resolution มาเยอะมากๆนะครับในเนี้ยคือปกติแล้วเนี่ยประมาณสัก สิบสอง เมกะพิกเซลเนี่ยมันก็เห็นสิวเห็นอะไรจนแบบจนไม่อยากจะถ่ายแล้วนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ยมันโอเคมากเลยนะครับว่าเพราะว่ามันมี resolution ที่เยอะปุ๊บเนี่ยครับมันจะสามารถเกลี่ยหน้าได้เนียนขึ้นนะครับผมหลายๆคนบีบหน้าก็จะบีบหน้าได้เนียนขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สิวเสวเนี่ยมันก็สามารถ retouch ได้ดีขึ้นด้วยนะครับผมคุณสังเกตไหมเบสมันหายไปครับแต่ก็โอเคนะครับผมมันราคาแบบนี้ผมไม่ได้ expect อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมถ้าอยากจะไปสุดกว่านี้ก็ต้องเป็น Note ยี่สิบ Ultra เอ ยี่สิบ Ultra อะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะมีลำโพงที่ดีกว่านะครับผมอันนี้เหมือนกับว่ายกลำโพงมาจากตัว A มากกว่านะครับผมใช้งานเพลินครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับ